ต้องอ่าครับเพื่อนสวัสดีครับมาวันนี้จะพามาถอดชามนะครับเนื่องจากเฟืองอัตราแตกนะเฟืองตัวนี้นะ เฟืองอัตราตัวนี้นะครับลูกปืนเห็นลูกปืนในนี้ไหมแตกหายไปนะแล้วก็ฟันล้มไปฟันหนึ่งนี่นะครับ ผมจะพามาถอดอ่ะมา อ่ะตัวถอด
ตัวเหล็กหักด้วย
ตัวเหล็กไหน
ตัวเหล็กหายไปสามสามเขี้ยว
อ๋อนี่นะนี่นะเพื่อนนะเห็นไหมนี่นี่เฟืองตัวนี้นะเนี่ย
เฟืองเหล็กหายไปสามเขี้ยวอ่ะ
แตกไปอีกสามเขี้ยวอ่ะมาเรามาถอดแบบในกรณีถ้าไม่มีบล็อกลมหรือปืนลมยิงนะครับวิธีขัดขัดตรงไหนเนี่ยมาดูกันอันนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงให้เขาดูหน่อยนี่นะขัดชามตัวนี้นะครับแล้วค้ำข้างบนนะครับแล้วคลายออกได้เลย ในกรณีไม่มีปืนยิงนะครับ
ตัวข้างตัวกระจาย
เสร็จแล้วถอดออกได้เลยในกรณีไม่มีปืนยิงนะใครถอดชามหน้ามิโอนะครับ ทำอย่างนี้ได้เลยตามนี้ โอ้มึงหยิบกระป๋องจระบีมาทาแกนหน่อยเถอะว่า ทาแกนทาเฟืองหน่อย
ปองแกระเบียงอยู่นะ
อยู่ในกระบะเหลืองอะ
รถมันล้างแล้วน้ำมันเข้าไป
เออก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้ววิธีการดูแลก็ทาจระบีไว้หน่อยไง นะเพื่อนๆนะของใครถ้าลักษณะนี้ก็จระบีทาไว้หน่อยนะเพื่อนนะแท้งเปลือยอ่ะ เพราะว่าเวลาฝนตกเนี่ยสนิมน้ำมันเข้าครับสนิมมันเข้าถึงข้างใน
เออกูยังใหม่ยังไม่ทาน โอ้ ขอไม่ออกเลยนี่สนิมแดกแล้ว
ไปเอาเหล็กงัดยางในกระบะมาไป
ที่ปิดหางปลาด้วยดูนี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาคันนี้ก่อน ไม่ออกเพื่อนนะพาเหล็กงัดยางมาช่วยนะครับ
แห้งครับผมเขาเรียกแห้ง
เหตุผลที่ไม่ออกก็เพราะว่ามัน
สนิมแดกครับ
จอดตากแดดตากฝนนะครับแล้วน้ำมันเข้านะแทงมันเป็นแทงเปื่อย ทำให้สนิมลงมาจับนะครับ ไม่มีสเปรย์อะไรฉีดหน่อยวะ
กูเห็นรูว่ากูท้อใจว่ะ
นะครับเพื่อนเดี๋ยวเราจะลองเอาเบนซินฉีดช่วยไปก่อนนะไล่สนิมนะ
รูเล็กรูเล็กนิดเดียวเอง
ฉีดทิ้งไว้หน่อยนะเพื่อนนะเพราะว่ามันถอดไม่ออกนะครับรถไปล้างแล้วไม่ได้เปิดเช็คนะสนิมกินนะครับ มาดูไปด้วยกันเพื่อนวิธีถอดว่าสนิมกินเราจะถอดออกไม่ออกถอดยังไงกันดี ดูไปด้วยกันเลยครับว่าจะออกไม่ออกนะ พอแล้ว ทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยว หลุดแน่นอนครับตรงนี้ ผมบอกให้เลยใกล้แล้วครับ ใกล้ครับเพื่อนๆนะเอาละหลุดจากจานเหล็กนะครับต่อก็โยกอีกหน่อยเดี๋ยวก็หลุดแล้วครับ อ่าวันเวเป็นไงขยับวันเวดูดิ
จัดเอ้ยงัดมันเวียเสียหมดเลย
ไหนอ่ะ พังเงิดหมดเลย มันก็ต้องยอมนะครับมันเอาไม่ออก เดี๋ยวจะบีป้ายตรงนี้วันเวมีว่าสำรองเอ้ยวันเวเคาะลงได้
เขาลงได้
เคาะลงได้นะเพื่อนนะวันเว จะถอดตัวใหญ่ด้วยใช่ไหม
ก็เรือนหักมันไม่เห็นนะ
แต่ไม่รู้ว่ามีกิฟ
ก็มันเขาไม่ใส่มาให้
กิฟนะ
อืม
แย่ป่ะออกออกออกหมุนหน่อยหมุนหน่อยให้มันรอบหน่อยดิไปงัดข้างเดียว เอา
ยังอีกเหรอ
ระวังจิกเข้าไปในแท้งก็แท้งแตก ค่อยๆมันหลุดแล้วเคาะเคาะไปเรื่อยแล้วก็ออก เพื่อนนะเดี๋ยวผมมาถ่ายดูตอนใส่โต๊ะก่อนใส่รอกูด้วยนะ
อืม
เป็นเองพรุ่งนี้หยุดอ่ะ
ไม่อยู่เสาร์อาทิตย์ไง
ยัง โอเคสนิทแล้ว
วันเวสตาร์ทอ่ะ
ใส่ชามใหญ่ใส่ใส่วันเวครับเพื่อนๆ
มันถูกคอไหมเนี่ย
ไม่เข้าชักออกเดี๋ยวมันตกล็อกมันเองมันกึบเลยพวกวันเวรู้อยู่โถ หมุนตัวจานใหญ่ช่วยมันเลย
มันหมุนไม่ได้ดิ
นั่นน่ะเออแล้วก็ดันตัววันเวเข้าไป
อืม
เคาะเข้าไปอีก
เข้าแล้ว
ยังไม่สุดเลย
ชนแล้ว
อ่า ไม่เกาะอ่ะทำไมไม่เกาะ โอเค
เมื่อกี้วางไว้ข้างหลังแล้วข้างหลัง ชามหน้า
มาครับ ใส่ชามหน้าใส่สายพานนะ สายพานมีลายนะเพื่อนต้องดูลายสายพานด้วยนะวิธีการใส่คือ บีบตัวนี้ช่วยนี่บีบตัวนี้เพื่อนกินสายพานนะครับให้พอเกาะไปถึงข้างหน้า บีบตัวชามหลัง
ใส่แหวน
สุดแล้ว
กูก็ว่ามันหามันไม่เห็นเหรอวะ
ตัวขัดนะครับขัดตรงไหนให้เพื่อนดูหน่อย นี่นะครับอ่านี่วิธีขัดนะครับ อีกนิดนึง โอเค อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับมาประกบแท้งเดี๋ยวรอฟังเสียงกัน ไปประกบ นี่ครับสาเหตุที่ว่ามันถอดออกยากก็เป็นสนิมนะครับ แท้งเราก็อย่างเงี้ยมีครับเหมือนไม่มีไม่รู้มีทำเหี้ยอะไร ไอ้สัตว์โป๊หมดเลย เสร็จแล้วเพื่อนนะเดี๋ยวมาฟังเสียงกัน
เรียบร้อย
ตาเดมือ
เอาละครับมาเพื่อนๆเสร็จแล้วมาลองฟังเสียงนะครับเพื่อน นี่เป็นตัวเก่าแปลงเหมือนหัวฉีดนะ โอเคครับลองฟังเสียงนะขอฟังเสียงหน่อยครับ เอาขอฟังเสียงหน่อย กดสั้นไปทีนะ อืม ระบบหัวฉีดนะครับมิโอตัวเก่าแปลงระบบหัวฉีด